สวัสดีครับวัดพระแม่ปูคาที่นี่จะดังพระพิฆเนศนะโอ้โหดูดอกนี่สวย ไม่ได้ถ่ายล่มเข้ามาที่แรก ให้ดู อ่าประดับประดาดี อ่า ดูต้นไม้ดอกไม้ทำเป็นทางเดินเลย นี่ ทำเป็นทางเดิน นี่ก็จะเป็นร่มนะชอบมานะถ้าเขาคือเหมือนว่า ในวัด ชอบที่มาเนี่ยเขาจะเอาร่ม มาไหว้พุทธบูชา นี่ยังโอเคเหมือนเดิมอยู่ แต่ตอนคืนยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคนจะมา นี่พระองค์นี้ที่บรรจุดวง เรียบร้อยไปแล้วเหรอ วัดเนี้ยปิดไปแล้วที่เราไหว้ปิดดวง เออนี่ไง พระองค์นี้นะ จำได้เลยนี่ มาบรรจุดวงชะตาไว้ที่นี่นะ พระปางเปิดโลกนะ นะ อืม อืม นี่ที่นี่นะ ยังสวยเหมือนเดิมอยู่ โอเคนะ นี่ท้าวเวสสุวรรณที่ดังนะที่นี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณจะดัง นี่ท่านท้าวเวสสุวรรณ
คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ
เห็นนะ โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวดูอีกคลิปแล้วกันนะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ